สวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้ เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของ Yamaha Nouvo Elegant 135 คันนี้ช่างสอนได้ทำ ผ่าหมดนะครับ รถเพิ่งซื้อมารถคุณชาติชายเพิ่งซื้อมาแล้วก็มาให้ช่างสอนได้ทำเลยเพราะฟังแล้วเสียงก้านสูบมันดังก็เลยรื้อผ่าหมด แล้วก็ เซตใหม่หมดเลย ทั้งบดวาล์วแล้วก็ทำ ซีลปั๊มน้ำนะครับ พวกอัพข้างเปลี่ยนสายพาน ฝาครอบเม็ด ชามครอบสายพานเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำแล้วก็อัพข้างเลย นะครับ อัพข้างแล้วก็ทำก้าน และช่วงบนก็ทำไปเลย เพราะว่าลูกสูบก็ยังดีอยู่ไม่เป็นไรครับ ไปติดตามชมกันนะครับ ดีแค่ไหนครับ ไปดูกันเลยครับ
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind.
ครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกันช่วงบ่ายโมงนะครับ เป็นวันพุธ ครับ ก็ วันนี้ มา รีวิวกันเป็นรถ Yamaha Automatic รุ่น Nouvo 135 Elegant นะครับ ก็ เป็นรถของคุณชาติชายครับ อยู่กรุงเทพ มาให้ช่างสอนวงสว่างได้ทำการ ฟิตเครื่องใหม่ คือ เสียงก้าน ลูกปืนข้างข้อดัง รถเพิ่งซื้อมาครับ ต้องการ อยากได้รุ่นนี้ แล้วก็หาซื้อมาเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้รถดีนะครับ ได้รถ ซื้อต่อจากเจ้าของใช้ที่ทนุถนอมมาดี ไม่เคยทำอะไรเลยเครื่องยนต์นะครับ แต่ ขาดการบำรุงรักษา ก็เลยมา overhaul reset ใหม่หมดเลยครับ ทั้งชุดข้างทั้ง ข้อเหวี่ยงก้านสูบเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็มีบดวาล์วเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้นะครับ ซีลปั๊มน้ำป้อมซ่อมชุดปั๊มน้ำซ่อมใหม่นะครับ เปลี่ยนอะไหล่ แล้วก็มีพวกฝาครอบเม็ด พวกซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวา รถเก่าแล้วนะครับ ก็ คือไม่ใช่ว่ารถเก่าคือรถที่มีอายุขนาดนี้แล้วก็ต้อง ทำการเปลี่ยนอะไหล่ ที่เสื่อมสภาพนะครับ พวกสายพาน ชามนอกนะครับ ชามนอกหมายถึงว่า ฝาครอบสายพานหรือว่าเรียกว่าชามใบพัดนะครับแล้วก็กัดลายชามหลังเปิดสไลด์หลังสายพานเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเม็ดขูดชามหน้าให้ใหม่ให้สายพานขึ้นสุดข้างหลังลงสุด นี่ครับก็คือเอกลักษณ์ของช่างสอนนะครับที่ทำเป็นแบบสายพานนั้นขึ้นสุดลงสุด แบบนี้รถก็ถึงจะวิ่งแล้วก็ไม่ลื่นแล้วก็ไม่กินน้ำมันถ้าหากว่าชามหลังไม่กัดลายมันคลัตช์มันลื่นชามลื่นมันก็หมุนฟรีไปนะครับน้ำมันก็จะกิน นะครับทีนี้พอชามมันจับดีอะไรดีรถก็วิ่งไปมันก็ไม่เปลืองน้ำมันครับแล้วก็ไม่ต้องบีบคันเร่งมากครับก็วิ่งแล้วครับ ก็คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็พรุ่งนี้ก็เจ้าของก็จะมารับแล้วครับครับ ก็คงต้อง อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรเพราะเสร็จดีหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ น้ำยาหล่อเย็นก็ใช้เป็นของยามาฮ่านะครับซินปั๊มน้ำอะไรก็ลูกปืนอะไรเปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับมาฟังเสียงเครื่องกันดูครับว่าฟิตแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ วิวแน่นอนเลยครับเร่งเครื่อง เครื่องเร่งดีปลดวาล์วใหม่กำลังอัดดีหมดทุกอย่างครับ ลูกสูบเสื้อสูบยังสวยไม่มีเส้นไม่มีรอยนะครับ ใช้ได้ดีมากเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็มากับ ทำก้านใหม่อะไรใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ไล่ เซ็ตหมดตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับดีเลยครับ คาบูก็ล้าง ปรับใหม่นะครับ ปรับสภาพให้ใหม่ที่สกปรกอะไรรั่วอะไรก็ ตรงไหนมันตันก็เป่าให้มันสะอาดนะครับ ทั้งลูกสูบ ก็มีการ เจาะข้างที่มันตันนะครับรูระบายน้ำมันข้างลูกสูบมันตันก็ช่างสอนก็ใช้สว่านตัวเล็กๆเจาะให้น้ำมันออกไปเลี้ยงได้มัน คือทำก็โมดิฟายให้ใหม่ครับให้มันดีฝาสูบก็แทะล้วง ครับให้มันโล่ง เพื่อการใช้งานที่ดีครับ นี่ครับเร่งดีเลยครับ ติดมือเลยครับใช้ได้เลย นิ่งเงียบเร่งดีครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ ยามาฮ่า นูโวอิลิแกน 135 ของคุณชาติชายกรุงเทพคันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็พบกันใหม่กับคันอื่นสำหรับ วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม